ครับสวัสดีครับ มากันนะครับวันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ก็ ห่างหายกันไปนานนะครับช่วงนี้บ่ได้ทำคลิปบ่อยนะครับ ก็ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็เริ่มคลี่คลายลงของแล้วนะครับ จากที่ อ่าจำนวนสองหมื่น รายนะครับสองหมื่นกว่ารายต่อวันตอนนี้ก็เหลือหมื่นกว่ารายนะครับ ก็ลดลงแล้วนะครับก็เป็นสถานการณ์ที่น่ายินดีนะครับ ก็ ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับได้ลดลงแล้วนะครับ ก็บ่ได้บ่ค่อยได้ไปไหนนะครับเลยบ่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่วันนี้มา ทุ่งนานะครับเหมือนเดิม เหมือนละบ่ได้เข้ามานะครับก็มาอัปเดตนิดหน่อยนะครับ พอดีมีเวลาก็เลย เข้ามาตัดหญ้าคะน้านะครับ ก็วันนี้มี ประสบการณ์ จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้แบ่งปันนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เรื่องเครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ หากชอบ คลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ของคนทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับหลังจากที่ ปลูกข้าวเสร็จแล้วนะครับ ได้ไปประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ข้าวก็เริ่มแตกกอเริ่มเขียวแล้วนะครับ นี่นะครับ เขียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ถึงเป็นหญ้าถึงเข้าผสมกันนะครับ นี่ ผลเสียของการ ว่านแห้งนะครับ การว่านแห้ง ก็ จะยุ่งยากเรื่องหญ้าหน่อยนะครับถ้าคุมมาตัน นะครับ สำหรับหน้าปลูกนะครับ อาจจะดูบางงามตาแต่ เรื่องหญ้านี่ก็สามารถคุมได้ง่ายกว่านะครับ นี่นะครับ ตัดหญ้าตะกี้เริ่มตั้งแต่นี้ไปนะครับ เริ่มตั้งแต่นี้ไป ไปปุ่นนะครับ โซดไปปุ่นนะครับได้ประมาณสองสามพัน คือ ตอนนี้น้ำมันหมดแล้วนะครับน้ำมันเครื่องตัดหญ้า นะครับ อันนี้แปลงข้างเคียงข้างเคียงเพิ่นก็กำลังสูบน้ำใส่นะครับ น้ำใส่เข้าน้ำแห้งแล้วนะครับช่วงนี้ฝนบอกให้ตกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม จะมาอู้ถึง เรื่อง เครื่องตัดหญ้าหน่อยนะครับ ตามประสบการณ์ที่ใจมานะครับ มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ได้หู้กันหน่อยนะครับสำหรับคนที่หู้อยู่แล้วก็ก็เป็นอย่างนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับก็ลองฟังไว้พอนะครับ นี่บรรยากาศข้างหลังมันเป็นสวนยางนะครับ ก็เรื่องเครื่องตัดหญ้านะครับ อ่า อ่ามันบ่มีปัญหานะครับ แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่า ใบตัดหญ้านะครับ ใบตัดหญ้าที่ผมเคยใจ แต่ก่อนผมจะใจใบแบบนี้นะครับ ใบเป็นเป็นใบยี่นะครับ ใบใหญ่ๆยี่นะครับก็มีรูตรงกลางเนาะมันมันมันหมุนยี่นะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงเคยเห็นเคยใจนะครับ แต่ว่า อ่ามันตัดนะครับ ได้ความ รวดเร็วก็จริงนะครับ มันตัดได้ได้เร็วนะครับ วงกว้าง แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า เวลามันโดนดินโดนหินนะครับ มันจะกระเด็นขึ้นใส่ตานะครับ โดนเศษไม้ นะครับ มันจะโดนมันจะโดนเศษไม้โดนหินโดนดินนะครับ มันจะกระเด็นเข้าเข้าตาเขานะครับ ก็ผมก็โดนเป็นประจำนะครับ แต่ก่อนนะครับ เขาจะเอา ลง นะครับใกล้เอ่อใกล้พื้นดินแต่ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเหลือไว้หน่อยนึงครับเหลือไว้ต่อหญ้าไว้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเวลาไอ้ใบมีดมันโดนดินมันกระเด็นขึ้นใส่ตานะครับ ก็ หลังจาก นั่นนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยน เปลี่ยนใบนะครับ จะเป็นใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับ เปลี่ยนเป็นใบแบบนี้นะครับ เป็นห้องว่าใบ ใบเลื่อยวงเดียนนะครับ ตัดหญ้า นะครับ ใบที่เป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวจี้นะครับ เป็นห้องว่าใบเลื่อยวงเดียนนะครับ เอาใส่สำหรับตัดหญ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของ ใบแบบนี้นะครับ คือว่า เราสามารถเอาเข้าไปในดินก็ได้นะครับ ถึงรากหญ้าเลยก็ได้นะครับ ต่อหญ้านะครับ ใบแบบนี้นี่ ขี้ดินหรือว่าเศษไม้เศษหินนะครับ มันจะบักกระเด็นขึ้นมาใส่ตานะครับ อันนี้คือข้อดีของของของใบตัดหญ้าแบบ เลื่อยวงเดียนนะครับ ซึ่งมีความประทับใจมากนะครับ ใบแบบนี้นะครับ จากที่จะเคยใจแบบ ใบแบบใหญ่ๆมานะครับ แบบสองใบใบมีดนะครับ จะต้องใจหมวกตะข่ายนะครับ คุ้ม เพื่อ save นะครับ save หิน save ขี้ดินนะครับ save ไอ้ ต่อหญ้านะครับวิธีมันจะกระเด็นขึ้นนะครับ แต่ใบแบบนี้นี่ บ่มีเลยนะครับ เศษหินเศษหญ้าเศษขี้ดินบักกระเด็นเลยนะครับ ถือว่า มีความปลอดภัยมากๆนะครับสำหรับการตัดหญ้านะครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับ ใบแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันบ่ากินแห้งเครื่องนะครับ มันจะตัดไป อ่า smooth มากๆนะครับ เนียนขนาดนะครับ ใบแบบนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆที่ อ่าใช้เครื่องตัดหญ้า เป็นประจำนะครับ หรือว่ามือใหม่นะครับ ลองเปลี่ยนไปใจดูนะครับ ใจแบบนี้นะครับ สบายมากนะครับ รับรองได้นะครับ หินบักกระเด็นไม่บักกระเด็นนะครับ ก็สำหรับคนที่เปิ่นฮู้อยู่แล้วก็ เลื่อนผ่านนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ก็อยากให้ไปลองนะครับก็ใบหนึ่งก็บ่แพงครับร้อยหลักร้อยนะครับร้อยกว่าบาท ก็ และอีกอย่างหนึ่งคือเขาบ่ได้รับนะครับบ่ได้รับคมเหมือนใบที่ ใบใหญ่ๆนั่นนะครับอันนี้ผมบ่ได้รับคมเลยนะครับ มันก็ยังเข้าอยู่นะครับก็ยังใจได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ใช้เครื่องตัดหญ้าใบมีดตัดหญ้าที่ประทับใจนะครับ ถือว่าปลอดภัยมากนะครับ สำหรับใบตัดหญ้าแบบนี้นะครับ เรื่องหินกระเด็นดินกระเด็นนะครับหรือว่าเศษไม้เศษหญ้ากระเด็นขึ้นใส่ตานะครับ ใบแบบนี้จะบ่มีเลยนะครับ ผมจะบ่บ่เคยโดนเลยสักครั้งเดียวนะครับบ่บ่กระเด็นขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นใบแบบนั้นบ่ได้นะครับ ถ้าเจอหิน ก้อนหินเล็กๆนะครับ มันจะ ปัดนะครับแล้วก็กระเด็นไปไกลขนาดนะครับ ถ้าเป็นขี้ดินก็กระเด็นใส่ตานะครับเข้าตานะครับ ลองพอนะครับสำหรับใครที่ยังบ่เคยใช้ ใบแบบนี้เตี้ยนะครับ ก็สำหรับคนที่ เคยใช้นะครับก็น่าจะ เกิดความประทับใจอย่างผมใจนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองพอนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็สำหรับที่นี่ก็มีเพียงตัวอี้นะครับ ช่วงนี้ก็ เซฟนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โรคระบาดมันยัง มีอยู่นะครับ ก็จะพยายามนะครับทำคลิป ลงให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ แต่ตอนนี้ บอกก่อนอุ๊บไปก่อนนะครับกำลังสุ่ม ทำโครงการใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามัน เวิร์กจะได้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายทำเป็นคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวนำช่องทำไปเรื่อยในก็พักลาทุกท่านไปเพียงตัวอี้ก่อนครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับ จะไปทำมาอย่างต่อ ที่ไหนกับไผ่นั่นเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ